ย้อนคำทำนายหมอกฤษแค่บอกเอาไว้แมทภีรนีย์ไม่ใช่คู่แท้สงกรานต์พร้อมพูดชัด 5 ปี มีลุ้นรีเทิร์นกลับมาคบแอฟอีกครั้งจากประเด็นประกาศเลิกรากันระหว่างสาวแมทภีรนีย์และหนุ่มสงกรานต์วันนี้เราจะพาไปย้อน เรื่องราวที่หมอกฤษเคยบอกว่าแมทภีรนีย์คบสงกรานต์เตชะณรงค์ไม่เกิน3 ปีก็จะเลิก ไม่ใช่เนื้อคู่และปัญหาเรื่องมือที่3โดยหมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กใจความว่า ทั้งคู่ไม่ใช่คู่กันคบกันได้มากสุด 2-3 ปี โดยดวงชะตาสงกรานต์จะได้คู่เด็กกว่าก็จริงแต่ต้องเป็นคนออกหมวยหมวยมีเชื้อจีนถ้ามาแนวคมคมเข้มเข้ม ลูกครึ่งไม่ใช่แน่นอนส่วนดวงชะตาของแมทคู่ครองต้องเป็นฝรั่ง คนต่างชาติเท่านั้นไม่ใช่คนไทยและต้องเป็นพ่อม่ายด้วย confirm เน้นๆไม่ใช่คู่ก็ต้องเลิกกันอย่างแน่นอนและจะเลิกด้วยสาเหตุรักสามเศร้ามือที่สาม เพราะฉะนั้น confirm เลยว่าไม่ใช่เนื้อคู่ต้องเลิกกันอย่างแน่นอน confirm ครับ จะเลิกกันเพราะเรื่องรักสามเศร้ามือที่และในตอนนั้นหลังจากการออกมาโพสต์คำทำนายหมอกฤษก็โดนโจมตีไปตามระเบียบ โดยชาวเน็ตมองว่าเป็นการเกาะกระแสหมอกฤษเคยทำนายดวงของสงกรานต์และแอฟไว้ตั้งแต่ปี 53 ซึ่งทั้งคู่เพิ่งประกาศว่าคบกันโดยบอกว่าทั้งคู่จะได้แต่งงานกันแต่ยังไม่ใช่เนื้อคู่ก็ต้องเลิกกัน ตามดวงของทั้งคู่น่าจะมีปัญหาและเลิกกันมากว่า2 ปีแล้ว ทั้งนี้หมอกฤษกล่าวต่อไปว่าไหนๆคนก็หาว่าตนเกาะกระแสก็ขอไปให้สุดขอคำนายดวงของแมทสงกรานต์ เลยแล้วกันว่าทั้งคู่น่าจะคบกันตั้งแต่ช่วงวาเลนไทน์ปี 61 แล้วแต่ขอบอกว่ายังก็ไม่ถึงขั้นแต่ง เนื่องจากคู่ครองของสงกรานต์ที่จะอยู่กินกันจนแก่เฒ่ามีอยู่2 กรณีคือ 1. ต้องเป็นหญิงที่มีเชื้อจีนหรือหน้ามวย 2. เนื้อคู่ต้องเป็นแม่ม่ายลูกติดซึ่งแอฟทักษรเข้าข่ายม่ายลูกติดมีโอกาสที่สงกรานต์แอฟ จะรีเทิร์นส่วนแมทดวงจะมีเนื้อคู่เป็นชาวต่างชาติและที่สำคัญต้องเป็นพ่อม่าย โดยมีเกณฑ์แต่งงานปี 65-68 ทีมข่าวจี้ถามต่อถึงโอกาสแมทสงกรานต์ไปถึงพิธีวิวาห์หมอกฤษลั่นยาก โอกาสน่าจะราว 1% ลุ้นให้แอฟสงกรานต์รีเทิร์นยังมีโอกาสมากกว่า เพราะดวงของแอฟนั้นต้องแต่งกับนักธุรกิจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ซึ่งสงกรานต์เข้าข่าย เพียงแต่อายุไม่ได้นอกจากนี้การใช้ชีวิตคู่ใหม่ของแอฟต้องรอไปอีก 5 ปี ซึ่งเป็นเวลาขั้นต่ำที่จะมีคนเข้าใจในชีวิตและแอฟเปิดใจรับโดยถ้าหากแอฟสงกรานต์ จะกลับมารีเทิร์นกันก็ต้องหลังจาก 5 ปีไปแล้วทิ้งท้ายผู้สื่อข่าวถามถึงความแม่นยำของคำทำนายนี้ หมอกฤษแจ้งว่าตนแค่ทำนายดวงจากวันเดือนปีเกิดไม่มีเวลาเกิด ซึ่งถ้าหากมีจะทำนายได้แม่นยำกว่านี้เกิน 50% แน่นอน